มีความรู้สึกยังไงบ้างครับร่วมงานคมชัดลึกอวอร์ดครับ
ค่ะก็ขอบคุณ คมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ดมากนะคะที่ยังคงเป็นหน่วยงานที่ยังคงจัดงานแล้วก็ประกาศผลรางวัลมอบรางวัล
เจอเจอจ้ะ
แล้วก็เป็นขวัญกำลังใจให้กับ
เจอ เอายังไงดี
พวกเราชาวลูกทุ่งนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกๆรางวัลเลยนะคะที่วันนี้ต่ายได้รับนะคะจากคณะกรรมการแล้วก็รวมถึงทุกแรงโหวตของ
พี่เล็กโทรหารักพี่เล็กโทรหารักเลยอยู่กับรักพอดีหนูอยู่กับพี่ตา
พ่อแม่พี่น้องแฟนเพลงแฟนคลับทุกๆคนนะคะ
เออเดี๋ยวให้รักเข้าไปหา จ้า
ก็ขอมอบรางวัลนี้เป็นกำลังใจให้กับทุกคนเนาะแต่เองก็นั่นแหละค่ะรางวัลที่ได้รับนะคะมันก็เหมือนเป็นสิ่งหนึ่งที่คอยบอกย้ำนะคะว่าที่ผ่านมาเราไม่เสียแรงนะคะที่เราได้ทุ่มเทแล้วก็ตั้งใจทำผลงานนะคะมีล้มลุกคลุกคลานนะคะมีประสบความสำเร็จมีผิดหวังบ้างมีเสียใจมีดีใจมีหมดทุกอย่างแต่ว่าทุกคนก็ยังคอยส่งกำลังใจให้นะคะแล้วก็ ขอมอบรางวัลนี้นะคะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนเช่นกันค่ะ
พี่ต่ายให้กำลังใจน้ำท่วมหน่อยครับตอนนี้
ค่ะก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮานะคะทั่วประเทศเลยนะคะจังหวัดอุบลราชธานีจังหวัดศรีสะเกษรวมถึงในทุกๆจังหวัดนำเด้อนะคะที่เจอพายุฝนตอนนี้นะคะซึ่งตาเองก็เชื่อว่ามันก็ กระทบ กับชีวิตความเป็นอยู่ของพ่อแม่พี่น้องแน่นอนนะคะแต่ว่าก็ขอให้ทุกๆคนนะคะติดตามข่าวสารในทุกๆมื้อนะคะช่วยกันระแวดระวังนะคะแล้วก็ระมัดระวังให้ตัวเองปลอดภัยติดตามข่าวอยู่เสมอนะคะว่าในแต่ละวันเป็นยังไงบ้างนะคะก็อยากจะให้ทุกคนปลอดภัยแล้วก็ผ่านสถานการณ์นี้ไปด้วยกันนะคะก็ขออย่าให้มีอะไรรุนแรงมากไปกว่านี้เด้อขอส่งกำลังใจนะคะให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาทุกๆท่านทุกๆที่ที่ประสบภัยพายุตอนนี้ค่ะ